ใครที่ชอบสีขาวแต่งหน้าวิกเตอร์ต้องดูคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้แต่งสีดำตัดสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้คือรุ่น XLS 4 ประตูยกสูงของเรา แล้วก็แต่งหน้าวิกเตอร์ได้ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ชุดหน้าวิกเตอร์ของลูกค้านะคะ ถ้าสั่งซื้อกับส้มโอลูกค้าจะได้อะไรบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้กระจังหน้าแบบนี้เลย ที่สามารถเลือกสีเองได้ด้วย กระจังหน้าทรงเขี้ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวกล้องด้านหน้านั่นเองค่ะ ไฟ LED 3 จุดด้านบน อันนี้แถมให้เลยนะ เพราะว่ามากับตัวชุดวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ชุดวิกเตอร์นะคะดีอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องถอดกันชนด้านหน้าของลูกค้าออกค่ะ แต่เราใช้วิธีการครอบเข้าไปค่ะนี่เลย เราก็ติดครอบเข้าไปแต่ว่ายึดอย่างดีเลยนะคะ มีน็อตยึดให้ด้วย จัดทำสีสีขาวนะคะ ตัดสีดำเงา แล้วก็มีขีบสีเทาด้วย สวยมากๆเลยนะคะสำหรับชุดวิกเตอร์นะคะดุมากๆ ด้านหน้าโอยังเพิ่มข้อไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ สีดำด้านนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยจะมีเฉพาะกระจังหน้าของวิกเตอร์เท่านั้นนะคะ ที่จะได้ไฟเหลี่ยมๆแบบนี้ไปด้วยสี่เหลี่ยมทั้งสองฝั่งเลย ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟแบบนี้ต้องสั่งชุดวิกเตอร์นะ และก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ คือซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ซุ้มล้อก็จะเป็นเอกลักษณ์ของวิกเตอร์เลย ทรงเหลี่ยมสีดำเงาค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งสีได้นะคะ อยากได้สีดำด้านหรือว่าสีดำเงาแจ้งโอได้เลยนะ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างค่ะ ช่วงล่างเนาะโอก็มีการ up size ตัวแม็กให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในโปรนี้เลยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 20 เลยให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ใส่ยาง MT ให้เลยนะคะ ยาง MT คือยาง mud terrain นะคะ ก็คือวิ่งในถนนขรุขระเนี่ยดีเยี่ยมหน้ายางนะคะ หรือว่าสเปคนะคะอยู่ที่ 33คูณ 12.50 นั่นเองค่ะ ดอกยางใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะดุดุมากๆโหดมากๆ พอใส่แล้วลงตัวมากๆเลยทำให้รถลูกค้านะคะดูโดดเด่นแล้วก็ดูดุดันยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะใส่แม็กยางใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ใส่ปีกนกให้ด้วย เพื่อการกินหน้ายางนั่นเองค่ะ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไปแล้วนะคะ แล้วไม่ได้ใส่ปีกนกไป โอก็แนะนำว่าสัก10,000โลหรือว่า15,000ไปสลับหน้ายางนิดนึงนะคะ เพื่อการกินหน้ายางนั่นเองค่ะ และที่เห็นรถสูงๆแบบนี้นะคะ คือยกหน้าให้ 2 นิ้วแล้วก็ท้าย 2 นิ้วด้วยนะคะ ใส่ชุดของแถมมาตรฐานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เบ้ารองมือฟรีแล้วก็กันสาดติดตั้งของแท้ให้เลยนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายนะคะโอมีการติดตั้งนะคะ ตัวครอบฝาท้ายให้ลูกค้าด้วย ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยอะคริลิกนั่นเองค่ะ ใส่ตัวไฟท้ายใหม่เลยเกจไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เลย พร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ XLS คันนี้นะคะ มีการอัปเกรดเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าใหม่เลย เป็นเบาะหนังดำเดินตะเข็บได้สีเทานั่นเองค่ะ ลูกค้าจะได้หน้าจอ 10 นิ้วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัย power ไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แถมตัวพรมให้อย่างสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะนี่ และอีกหนึ่งชิ้นค่ะที่รุ่น XLS ไม่มีนะคะ แต่ว่าเซลล์ส้มโอแถมให้นั่นเองค่ะ นี่เลย ที่วางแก้วน้ำค่ะ นี่อัปเกรดให้เหมือนรุ่น Wildtrak เลย ที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับเลย แล้วลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชมคลิปนี้ของน้องส้มโออยู่นะคะ ก็สามารถแคปรูปนะคะทักหาน้องส้มโอได้เลยนะคะ โปรดีแน่นอนค่ะ แล้วก็มีดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ย 0%ก็มีนะคะ หรือว่าโปรดาวน์น้อยก็มีพร้อมชุดแต่งก็มีค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบไหนสไตล์ไหนแจ้งส้มโอได้เลยค่ะ